ด่วน1 ล้านบาทรับซื้อจริงรับซื้อแบงค์20 บาทรัชกาลที่ 9 ด้านหลังรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินแบบนี้จ่ายสดทันทีใบละ 10,000 บาทใครมีแบงค์20 บาทแบบนี้หยิบขึ้นมาดูด่วนเลยนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณและน้องเบนซ์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้ครับเรามาพบกับธนบัตร20 บาทครับเป็นธนบัตร20 บาทรัชกาลที่ 9ที่ด้านหลังเป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพี่รู้ไหมบางใบขายได้ใบละพันบางใบขายได้ใบละหมื่นครับและมีผู้โชคดีครับนำธนบัตร20 บาทแบบนี้มาขายและรับเงินล้านนะใคร